กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดซุผู้ซุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านบ่าวเอื้อแล้วจ้าเนาะมาเอาผัก ที่เพิ่นตัดไว้มื้อวานเนี่ยแต่ยังบ่ทันได้มาเอาซุเพิ่นมาค่ำมามืดแล้วก็เลยบ่ได้มาเอาจ้า วันนี้ก็เลย มาเอาตอนเช้าพี่น้องจ้าเมื่อไว้ให้เขาเจ้า เมื่อไว้ให้ FC อยู่เรือนกินเนาะเพราะว่าซื้อหมูมื้อวานนี่โลหนึ่งบ่หลวงบ่หลายดอกตามงบประมาณพี่น้องจ๋า อัปเดตโทรศัพท์ว่าก็คือ ยังถ่ายได้อยู่จ้าแฮก <sighs> ก็บ่คักบ่แน่แหละพี่น้อง <laughs> ก็บ่คักบ่แน่นั่นแหละเนาะจอแตกโอ้ยเบิ่งหยังก็สิบ่เห็น เบิ่งซีรีส์ก็สิบ่เห็นพี่น้องเอ้ยแตกคักแตกแน่เนาะ เข้าเรือนเข้าซานเขาเจ้าก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เปิดประตูก่อนพี่น้องอัดจ้าจักหน่อยงัวสิมากินผัก ซุเพิ่นเนาะบ่มีปัญญา ใช้แทนนะพี่น้องเอ้ย เว้าเรื่องโทรศัพท์แล้วก็หาก็ใช้หนี้คุณแม่เบิด บ่แม่นเบิดดอกเกือบเบิดจ้า แล้วก็สิได้เป็นหนี้ใหม่อีก <laughs> หาเงินใช้หนี้อีกแล้วเหรอ เมื่อยอุกอั่งพี่น้องเอ้ย รถก็จะแม่นแล่นไวเด้อ เฮ้ย อันนี้ดอกไม้เพิ่นพี่น้องใกล้สิได้เอาไปทำพันธุ์แล้วจ้า สวยงามตามท้องเรื่อง ดอกสวยๆดอกตูมๆทั้งนั้นเลยทุกคนเห็นบ่นี่ งามแฮงเนาะ เขาเจ้าปลูกหยังก็เป็นตายแท้ บัดเพิ่นปลูกในเรือนน่ะ บ่ตายกะเหลือง บ่ได้มีอันว่างามพี่น้องเอ้ย อุ๊ยดอกนี้มันเหี่ยวแล้วพี่น้องมันพอเก็บแล้วบ่หรือแนวใดคันแนวนี้นะ ได้ใส่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้พอปิดแล้วบ่พี่น้องหรือว่าถ้าให้มันแห้งเลยใครมีความรู้ด้านการปลูกดอกไม้บอกหน่อยเด้อตัวนี้ก็คือมัน เริ่มอะไรแล้วพี่น้องเริ่มแก่แล้วแต่ว่ามันยังบ่อันนั้นเนาะ บ่ทันได้ห่าวเทื่อบ่หรือจั่งใดหรือว่าพอปิดแล้ว สวยงามแรงพี่น้อง ดอกไม้เนี่ย ดอกดาวเรืองตัวนั้นก็คือที่เรามาก้นมื้อก่อนหั้นเด้พี่น้องถ้าจื่อได้ มาก้นมื้อก่อนน่ะเพิ่นปลูกสอง บ่แม่นสองที่หกแถว200กว่าต้นเนาะ สั่งมาแต่กวางแต่ไกลพี่น้องเอ้ยสั่งมาแต่เวียงจันทน์ หกแถวจ้า มื้อนี้ก็บ่ลมแรงปานใดพี่น้องบ่เย็นปานใด อากาศเริ่มสิคงที่แล้วพี่น้องเอ้ยอากาศเริ่มสิบ่หนาวปานใดเนาะ แต่ว่ายามเช้านี่ก็เย็นอยู่แต่ว่าบ่หลายบ่แรงคือแต่ก่อนเนาะเขาเจ้าก็ไปเลาะอยู่วุ่นรุ่นหมากถั่วมาหาเลาะเบิ่งหมากถั่วขี้เหือดเพิ่นกันก่อน เออเพิ่นปิดเบิดแล้ว เพิ่นปิดเบิดแล้วจ้ามัดนำผมนี่เด้อพี่น้องโอ๊ยอันนี้คือน้องปลาขี้เหือนเพิ่นของเพิ่นเนี่ย เขียวมรกต <laughs> น้องปลาขี้เหือน เป็นตาบ่อยากเนาะเห็นแล้วก็เป็นตาบ่อยากให้ปลาเพิ่นน่ะแซ่บเลยพี่น้องบ่ได้คาวบ่ได้เหม็นกุยเด้อเห็นบ่เขียวว่าแม่นวังอีคำแก้วเนาะอีกทิศหนึ่งก็น่าจะแห้งพี่น้องหรือแนวใดยังมีการบงการบอนอยู่เด้อปลาเพิ่นก็ได้เนาะตื่นแล้วบ่คะคันบ่มาปลุกก็บ่ตื่น
เออข้าวตอนเช้า
โพดโพบักโมบักแตง
หนาวแท้หนาวว่า สบาย
สบายดีจ้า
คือนี่รถดุนมาโอ้ยรถจกมาจกน้องให้
เออไอ้แขกก็ว่าโอ๊ยแม่คันว่าเขาตายแต่บ้านซุเพิ่นก็ยังปลูกดอกไม้มื้อนั้นว่าซั่นเห็นปลูกอยู่งอมงอม
อ่ะตายก็ตายตัวเกิดก็เกิดตัว
อือ อือ
เออพออยากตายก็ตายแล้วเด้อ
เออ
แล้วบ่ได้อยากตายนำ
เออ
อืม
บ่ได้ย้านพงย้านผีบ่
อ่ะไฟกับหุ่งที่มันยังบ่ยาก
วะ <laughs> โพดโพนะเฮ้ยพอกดแล้วบ่จักมันตัวนี้
มันก็ลามเครืออย่างนี้มันคน
อืม มันก็ลำเครืออีกแล้วอัปเดตผักเพิ่นพี่น้อง
คือนี่มาจกนี่มาจกนี่แล้วเฮ้ยนี่
จกนะหั่นนะเออลงเลิกลงเลิกลงเนาะ
เออน่ะก็แม่น้ำแห้งก็น้ำ
อืมจกขึ้นไปไทยไปใส่ทางใด
จก คู่ตัวนี้ได้นี่คู่ตัวนี้
อืม
กั้นน้ำไว้แบบว่าให้น้ำอันน้ำแดงไหลลงมาปลูกมันใส่
อืม อืม
น้ำฝนน่ะนะ
เนาะ
เออแล้วก็สิเอารถจกนี่นี่คู่เก่ามันจะมีอยู่
อืม
นี่สิไปตามนี้นะ
เออเนาะรถจกนี่ก็ตั้งว่ามักจกหลายเทื่อเนาะ
เออจกลายเทื่อได้รถจกนี่
เออเนาะเนาะ
นี่เมื่อคืนนี่กระจกมันนี่มาทมนั่นนี่นี่นี่
จกลง เออถมเอาอีกบ่ให้อันนี้ก็ถมเออเนาะ
โทม เย้เหอะมันต่ำ
รถจกเพิ่นก็ได้สิพอกินอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสิพอกินอีกแล้วสิพอกินอีกแล้วจ้าเออเนาะของอัมรานี่ก็ได้เนาะก็คืออยู่ดีเฮ้ย
อยากลกทิม
ว่าอยากลกทิ่มพี่น้องเอ้ยผักของอัมราปลูกนะจ๊ะว่าสิลกทิ่ม
ไปดูว่าใครบำรุง
บ่แล้วเพราะว่าสวยเด้อ
ใครบำรุงมัน
ก็สวยก็ยังอยู่เด้อ
พอได้กินอยู่แล้วเนาะ
เออเป็นตาได้กินอยู่
ดูต้นนี้งามกว่านี้
อืม แต่กี้ว่าให้เพิ่นลุกถิ่มซะมันบ่คือว่าแองแตงแองแตงอยู่บัดนี้เพิ่นว่าเออคืออยู่ได้อยู่เนาะ
เด้เด้อตอนนี้
ตัวใดเฮ้ย
ความกับของอัมราได้
อันนี้ใด
โอ้เองวงมือนี้ เลยลกให้นาง
เออ
นางเอามือมือล่าง
อืม
คือว่า
คือว่า
เนี่ย
เออ ห้องนางได้ใหญ่ส่ำนี้แหละ
คืออะไรเนาะ
ห้องนางได้ใหญ่ส่ำนี้แหละ <laughs>
เดี๋ยวนี้ก็ผมมา
ตัวนี้ก็บ่งไม้พี่น้องจ้า4นานใกล้สิได้กินอีกแล้วแหละประมาณ2อาทิตย์เนาะ
ผักกาดแก้วน่ะ3นาน
อืม
กินงานนั่นนั่นนี่นั่นนี่
อืม
3นานแล้วก็ได้กินอันสลัด
อืม
ห่อหัวเพื่อน
แบบว่าตัวเก่านะแบบตัวนะ
โบ
แบบตัวปีกายนี้
ตอนนี้ก็ยังเคยปลูกอันนี้เอาน้ำเบื่อมา
อืม
ก็ติดปติดเนี่ยมันยอดมันนี่
นะ
สลัดอิตาลีไง
สลัดอิตาลี ส่วนผักกาดซ้อมมันก็ยังส่ำนี้แหละพี่น้องยังเหียนต่องๆอยู่แต่ว่าก็
พอได้กินอยู่ได้
พอได้กินอยู่พอได้ขายอยู่พี่น้องเด้อ
เก็บเมื่อวานนี่
อืม
อะไรวะ
แล้วก็ละท่าคองอยู่โตมาเมื่อวานนี้ถ้าแม่นกันไปเมื่อวานเดี๋ยวก็โอ้ยบ่ได้ไปส่งเครื่องกับน้อง
เครื่องเนาะ
อืมตอนบ่ายคือฉันจะบ่ไปนำ
มันเมื่อวานนี่ก็หาเรียนให้พอมันก็ยังพอได้กินอยู่นะพี่น้อง
อืม ยังพอได้กินอยู่
มื้อแลงนี่ก็อ่านว่าข้าไปกินได้เด้อ
อีกแล้วบ่เฮ้ย
นี่อยากกินนี่ยอดไม่ต้องมี
อื
บ่ต้อง
ม
ปอกนะหั่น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 แล้วก็ผัดใส่จานใหญ่ๆสวยๆแซ่บๆฉันสิหุงข้าวเต็มหม้อ
อีกแล้วบ่ อีกแล้วบ่ <laughs> เอาตัวลดหุ่นเอาตัวลดหุ่นตัวคือสีหุงหลายแท้
แต่ว่า
อืม มักแตงเพิ่นนี่เป็นตาเออคือละเด้ที่สองแล้วนี่นะมักแตงตัวนี้ก็เฮ้ยออกแล้วเด้ อืม เนาะแต่ทางนั้นละเรื่องก็ยังว่าหาเอาปุ๋ยมาใส่ให้มันดูมันก็ขึ้นโลดแหละ
บ่
น่ะ
เดี๋ยวฉันสิลบออกฉันสิวงพัก
<laughs> บักถั่วกำลังเป็นดอกคือกัน
คืออยู่พี่น้องผักกาดซอมซีน้ำแต่ว่ามีบอนปลูกเดี๋ยวนี้นะ
อืม
เอายังออก
เด้
เอาแดง
เออเอาบักแตงตัวนั้นออก
ว้าวเอา
อืม บักแตง
คน รอดบ่
บ่ส่งเฮ้ย
แดงเลยนะ
อืม
มันก็เป็นดอกอยู่ดิแต่อันนั้นเรียกว่ามันจะบ่ได้กินแล้วยังปะ
<laughs>
อันนี้ก็ยากแมงไหม้อยู่นี่ค่ะ ฝึกออก
กางมุ้งให้มัน หามุ้งขาดนำมากาง แต่ละซุ้มแต่ละซุ้มซามันใหญ่
โอ้แต่ฉันกางอยู่ฉันก็ไปอันกางใส่อันมักไม่ร่อนฉันปลูกบ่ได้เลือดใบเดี๋ยวนี้นั่น
อืม เดี๋ยวนี้หั้นใดคือว่าเอากระปุกงุมอยู่
งุ้มก็บ่ได้ยัง
มันคือสมาเก่งกะสามารถแท้
อันนี้แคนตาลูป
อืม
อันนั้นน่ะเมลอนของแท้ สีเขียว
หอยสิงไคยังอยู่เอาลงไปแหน่
อันนี้ก็ทราบเอาแล้วเป็นเกาะ
เอาในใช้ตัวซับมื้อนั้นเด้ซะ
เอาเมื่อให้ประดาไปแล้วที่แรกว่าจะลงวัด
เออ
บ่ได้มีหยังเฮือนในวัดนั่นก็ได้
อืม
ที่แรกนะว่าจะกินนะแกงหน่อไม้ตรงเนี้ยว่าเห็นยอดมะอื้อ
อืม
เห็นยอดมะอื้อฟางมะอื้อแล้วคิดอยาก ว่า
ว่า
สิหาหน่อไม้บ่ได้
หาหน่อไม้ไปไสหน่อไม้มันก็บ่เป็นอันนั้นนะ
ดอกมันเต็มอยู่นะ เป็นดอกอะไรนี่ก็
อืม แกก็
ดอกหมากเลยอ่ะเอ้ย นี่ โคตรโค
แต่ว่าบ่ได้อยากกินหมาก
กินเนาะ
อยากกินยอดจ้ะ
เดี๋ยวสิปลูกใหม่เลย
อีกแล้วบ่เฮ้ยปลูกอิหยัง
อื้อ
อีกแล้ว โตเก่ายังบ่ทันได้เบิดซ้ำยังปลูกอีกแล้วบ่นี่นะ
เอามันคนละอื้อได
คนละอื้ออีกแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
เด็กน้อยเลยเอิ้นวิ่งว่าว
เอิ้นวิ่งว่าวอีกแล้วพี่น้องเอิ้นบ่ได้เด้อข้อยเฒ่าสะแลแก่สลาพอสิเข้าโลงแหละสิไปหาวิ่งวงวิ่งว่าวเอาหายใจเอา มีแฮงมาแต่ไสมาหาแล่น
อันนี้นะที่ปลูกมังอื้ออันนั้นเด้เฮ้ย
อื้ออิหยัง
มังอื้ออันนั้นมังอื้อคุ้ม
อื้อพุ่มนะ
เป็นต้นขึ้นมานี่เราเป็นหมากอยู่ในเหงาเลยนั่น
เหรอญี่ปุ่นเหรอ
เออเออญี่ปุ่นเลย
อืม
แบบนี้ ที่คุมในก้น อัน ถมดินเมื่อคืนนี้ แล้วก็เลยว่าขุดคุ้มไว้ว่าสิไว้ปลูก
ถมเฮ็ดหยังก็ได้ก็ขุดลงกว่ามันเพียงคันว่าสิอันนั้นก็ได้ยังสิขนขึ้นมาอยู่
เราจะขุดลงทำไม
อ้าวก็ขุดลงไง
เราอยากให้มันสูงเท่ากันนี้
ผู้อยากให้มันซ้ำกันอีกแหละ
เอานี่มันเสมอกันหมดเลย
อืม
เรียกกันนะหันนั้นต่ำ ตรงนี้ว่ามันนี่มันรูปแห้งโคตรเวลาดำหน้าใส่แล้วนี่มันหอบบ่ได้เกี่ยวมัน
อ๋อ
เขาเอิ้นอย่างไรวะ
เป็นหยัง
มันต่ำโพดแล้วน้ำเหยียบมันแล้วมันบ่แตกกอ
อืม
ก็เลย มาถม
เออบัดยามฝนเด้อีคันนานี่เด้คัน
นี่ถ้าหน้าในกระขานไว้ดับหน้า
เออเลิศ เลิศๆเปอร์เซอร์อีกแล้วเนาะ อืม ก็บ่มีหยังหลวงหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยมาหาชมสวนมาหา
ความหมายน่ะ
เอาผัก
ความหมายที่คนที่มันเลิกบ่แม่นหยัง
คือ
อยากให้น้องมันเลิก
เออผู้เจ้าคะเด้
อยากถม
<chuckles> เออ
ส่วนเฮาเหรอ
อยากให้มันเลิกจ้ะ
โจ๊กให้มันเลิก
<chuckles> เนาะเพราะว่าเก็บน้ำปีหน้าปีสิมานี่ก็สิ
กระปูคือเก่า
ปลูกคือเก่าแล้วก็สิได้ปล่อยปลาอยู่บ่เฮ้ย
ปล่อยคือเก่า
อีกแล้วบ่ อืมเนาะ ปลานี่ก็คันมันตัวมันน้อยก็ไปปล่อยอยู่ในห้องกัน
ทาง สิสร้างมาจะไทยสิสร้างมาจะไทยเฮ้ยต้องบอกเอาว่าเฮ้ยเบี้ยประกาศซ้อม
เออกันว่านอยู่แหกพังเบิ่งลางเทื่อก็สิเอามาปลูกเลย
เอาขึ้นไปใจ
ฮะ
คือว่าลาตุยอยากได้ลงให้ลาตุยเลยบ่
ผักกาดซ้อมนี้ ลกลงแล้วนางว่าสิปลูกผักอยู่สวนมื้อนี้
แม่นบอก
เออ
น้ำ ยังแรกก่อนตามไกล
มาหาลักผักเอื้อนาวอีกก่อน
ทงมาเนี่ยขอสีโลกประกาศซ่อมลงไปหาละทุย
หาลักผักเอื้อนาวอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผักบัวเพิ่นนี่งามแฮงพี่น้องผักบัวเอื้อนาว
ยังบ่ได้หัวอยู่
พุ่นมันเป็นไง
มันขึ้นใบ
มันขึ้นไหว เบิ่งแน่งามกันพี่น้องเอ้ย สิเอาลงไป งานเจ๊ตุ๋ยมากินสักเล็กน้อย ลักผักอีกแล้วเด้อไอ้นาวเด้อ <laughs> ลักผักอีกแล้วเด้อเอ้ย
พอไหม พอไหม
พอแล้วนางสิเอาส่ำใด
โอ้ยเฮ้ยขึ้นว่า
เนี่ยเขาบ่ให้เด็ดเด้อพี่น้องเขาให้ลิเอาเด้อตัวนี้มันจังแตก มันเป็นหยัง
เป็นยัง
เพิ่นจะไปทางใดพี่น้อง ว่าน้ำเพิ่นจะไปทางใด มันเป็นหยังน้ำ แล้วจะออกมาแยก อ้าวมันก็สิแหบเป็ดน้อยเจ้านั่นแหละน้ำมันบ่แหบบ่
โอ้ยเป็ดความมังอะเป็ดตัวนั้นละค่อยจัดการ
เป็ดตัวใดเป็ดแม่หรือเป็ดผู้
แหม
เจ้าบ่ไปไว้อันสวนทางนะ บ่อนไก่นะ
ไก่ละจิก
เหรอ
เป็ดตัวนั้นแหบแล้วไก่จิกมันกระโดดปีมันตรงนั้นใส่มันเป็นหยัง
ปีกน่ะสิเหียนแล้วพี่น้องเอ้ย
ความมังอะ
เป็ดกับไก่บ่ถือกันจ้าเตะกันตีกันอยู่คู่มือ
ไก่นะจิกกัน
ผู้จะเลือดแตกเลือดแตน แต่ก็บาปมันโอ้
สงสาร พี่น้อง สิไปซูมคักไรเฮ้ย
เออก็บ่ได้ซูมเฮ้ย
มันก็ถึงคืออยู่
เออ
อันนี้เราไปปลูกอยู่บ้านละตุ๋ย
จ้า
ผักกาดซอง
ผักกาดซ้อมจ้าพี่น้องจ้า
มันยศอยู่ในเป็ดแม่ตัว
เออ มาพี่น้องมาลักผักไอ้นาวต่อ
คันว่าด้านนั้นก็เป็นตาต้มเลยนะ
เนาะเฮ้ยต้มกินแล้วเป็นอะไรมะเขือเล่นตัวนี้กำลังพอดีนี่นะ นี่จ้าพี่น้องจ้ามักเล่นเพิ่นกำลังสวยเพิ่นก็สิได้ขายอีกแล้วเนี่ยกำลัง ขาวเลยพี่น้อง เนี่ยเห็นไหมมักเล่นนี่ก็สวยก็หยังเด้อ เนาะ กำลังเป็นดอกเป็นหมากกำลังเริ่มดกพี่น้องจ้า สิได้ขายอีกแล้วจ้า เนี่ย มีแต่อันได้ขายเนาะเขานะ ปลูกหยังก็เป็นพาลักผักเอื้อนาวอีกก่อน อุ๊ยนี่ไงผักอันนี้ไง สวยเด้อพี่น้องเด้อจักมันเขาเอิ้นผักอิหยังบ่รู้ชื่อซ้ำลืมชื่อมันเลย เนี่ยพันธุ์สีแดงๆอ่องตองเลย หาลักผักเอื้อนาวก่อน ไอ้นาวเอ้ยลักผักอีกแล้วเด้อเอื้อย ของน้องปลูกบ่เป็นของน้องเด็ดกินเบิดแล้ว ลักผักเอื้อเนาเด้อเอื้อเนา
ที่อโล
บ่บ่ลิจ้าเขาเออลิหั้นแหละเฮ้ย เขาบ่เด็ดจ้าเขาลิเอา
ผักชีเด้อเฮ้ยบ่ลงบ่
เอาลงแล้วแจ่วซีฟูดเมื่อคืนนี้ก็บ่ได้มีอันนะ เมื่อคืนว่าซั้นมื้อก่อน
นี่ลงเอานะ งามแล้ว
โอ๊ยยังอยู่ผักชีน่ะยังอยู่ในเรือน
น่ะ
อันนั้นสิเอาแต่ผักหอมน้อยน่ะเอาไว้ลงเฮ็ดแจ่วซีฟูดอะไรยังไง
อ้าวแล้วทำไมมีแต่ฮอยหมา
อ้าวก็หมาเข้ามาเนาะ ก็เธอไม่จิกให้มันดีหมาก็เข้าสิ
เธอ
อะไร
ข้างลุ่มน่ะขี้หมู
อันไหน
นี่แหละ
นี้
อืม
ขี้หมู
จ้ะ
อ้าวก็มันก็สวยแต่ว่า
ส่วนข้างบนน่ะ
ขี้งัว
ขี้งัว
น่ะ เอาขี้หมูน่ะมาใส่มันงามขนาดนั้นน่ะ
มันงามอย่ามันงามโพดอะอย่ามันบ่ลงหัว
โอ้ยกินใบมันนี่ก็พอแล้ว
เอาเราอยากได้หัว
อีกแล้ว
อืม งามโพดอันนี้
โอ้ยเราคือบ่เด็ดเพื่อคั้นส้ม
เดี๋ยวนี้เพิ่นนั่น เพิ่นลงอันไม้แล้วเพิ่นเอาขี้หมูลงใส่ตะบง
อันนี้นะ
เออ
ผักบัวนี้
เออ ผักชีก็ กินให้มันเบิด จะได้ปลูกผักบัวลง โอ๊ยหนาวเด้เนาะ
โอ้ยกันว่ามื้อนี้แหละไข่
คือหนาว โอ๊ยมาเว้ากันคือหนาวซะมื้อนี้นะ
นางเว้าแนวบ่ได้อาบน้ำมันก็หนาวเลยเนาะพี่น้อง
ยามใดสิเอาผักอันนี้นะ
ผักอันใด
นี่ๆๆๆๆๆ
ว่ามันบ่มีหอยให้แกงใส่
บ่เอาจักเทื่อก็ลกถิ่มได้มันกินฝุ่นกูเบิดนี่
อีกแล้วบ่ กินอีกแล้วเป็นอันกินอีกแล้ว
เหรอ เพิ่นว่าสิเอาลงไปปลูกอยู่บ้านลาตูจักหัวสองหัว
อันไหน
นี่แหละ
อันไหนจากหัวต่อหัว
แกะเบิ่งก่อนเด้อ
คือผักอะไร
มันคือ
คือ
ซูกี้ มีลูกผสม
อะไรสุกี้มีลูกผสม
พันธุ์
ลักผักจ้า
ดีบูท
ลักผักเอ้ยเนา
อ้าวอ่านบ่ออก นี่แหม
มันอึเหรอ
อืม
มันอึอะไรคือเป็นไม่เป็นอย่างงั้น
ก็พันธุ์นอกเนาะ
มันสิเป็นตากินแซ่บอยู่บ่เป็นตาแกงหน่อไม้ใส่แซ่บอยู่บ่
ดีบูท เลยเหรอ
ว่าสิแวะตลาดมื้อเช้านี่ก็โอ๊ยบ่ได้แวะซ้ำบ่มีคนถือกล้อง
เหรอ โอ้ยอย่าเปลี่ยนนะโอ้ยทำไมน้อยจังเลยอ่ะ
จักเม็ด
จะนับกันนะ
ฮอดอยู่10
3 4 6 8 10 12 14 16 18
เม็ดผักจ้ะ
20
20เองเหรอ
อ้าว
เนี่ย
20กว่าเมตรเองเหรอ23 24 เมตรเอง
เปิดโลกผัก เด็ดผัก เอามุมนี้เลย จักเม็ดนะ
24เมตร
24เองเหรอ ก็ซ้ำนั่นแหละ ตัวสิเอาหยังลวงหลาย
น้อยจังเลย เราจะลงไปปลูกที่บ้านละเตยสักสองขุม
นางว่าสิไปปลูกผักอยู่เฮ็ดผักมื้อนี้นางว่า
เหรอ นี่แหละ
มันสิมีแฮงบ่ มันลุกหรือบ่ปานนี้นะ จ่มเจ็บแขนแต่เมื่อคืน ว่าแบกแหหนัก
อืม
นวดเอากันอยู่ว่าซั่น
เออ
ตอนนี้จักตื่นจักหยังว่าสิหาซักยงซักยา
สี่
อะไรยังไงอยู่
หก แปด
ผักบัวพี่น้อง
12 14
เก็บผักบัวก่อน
19
จักเล็กน้อย
เหลือ 19เมตร เอาลงบ้านเลยอีก4เมตร หรือ23เฮ้ย ไม่ใช่24ซ้ำ
23เองเหรอ
เราก็จะปลูกไป
เอาล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ว่าระยะห่างเนาะ เอาเก็บภาพบรรยากาศเลาะชมสวนบ่าวเอื้อไว้เพียงส่ำนี้
ขายให้แน่บักทั่วนั่น
บักถั่วไหนสายโตเด็ดเบิดแหละ โอ้ย ยังบ่ทันได้เป็นดอกซ้ำ ยังอยากขายเลย
พี่น้อง
ฝากติดตามคลิปหน้านี้เด้อพี่น้องเด้อ
จองมาได้เด้อทุกคนบักทั่ว ส่วนบักทั่วดินก็บ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่งพี่น้องมันเริ่มลงมา
เจ้า
ดิ่งแล้ว
เริ่มลงติ่งแล้วบ่
ส่วนน้ำมันสิทมบ่มันก็ยังสมอยอยู่
ผมมันอยู่บ่เฮ้ย ตามธรรมชาติเป็นจั่งใด
ตามธรรมชาติบ่มันได้น้อย
ได้น้อยอยู่แล้ว
แต่ทมมันสิได้หลาย
เออ เนาะ
แม่ไปเอาบัวไปใส่ต้มยำเก็บแล้ว
ได้ขอเก็บอยู่นี่
ไปแล้วพี่น้องสบาย
ไปแล้วจ้า สบายดีจ้า